สวัสดีจ้า วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นมหาลาภค่ะ ตอนนี้ออกดอกเต็มที่แล้ว ออกดอกเต็มที่เลย ดอกเขาสีส้มแดงนะคะ มีก้านช่อดอกที่ยาว แต่ว่าก็ยังมีบางรุ่นที่กำลังจะบานนะคะ ยังยาวไม่เท่ากับพวกรุ่นพี่ๆเขา ใบเขาอันที่ยังไม่บาน ต้นนี้ยังเห็นใบบ้างนะคะ ปลูกในกระถาง ช่วงนี้ร้อนมากเลย อืม เขาออกดอกหน้าร้อน สวยมากค่ะ ปลูกเสริมโชคเสริมลาภนะ เดี๋ยวอิวพาไปดูอีกกอหนึ่ง ตรงนี้อีกกอหนึ่งนะคะ ไม่ได้อยู่ในกระถาง ไม่ได้อยู่ในกระถาง แต่เขาก็เริ่มมีใบโผล่ขึ้นมาบ้างแล้วนี่จ้ะ มีอยู่หนึ่งใบ แล้วก็กำลังโผล่ขึ้นมาอีก โอ้ ใบเขาเยอะอยู่จ้ะนั่น แสดงว่าหัวเขาอยู่ใต้ดินเยอะ ช่วงตรงนี้ ก้านดอกยาวเลย ว่านมหาลาภ มหาโชคนี่ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะคะ ที่บ้านแม่อิ๋วมีต้นมหาลาภจ้ะ ก็ถ้าขุดลงไปก็จะเจอหัวเขา หัวเขาจะคล้ายคล้ายกับหัวของอ่ารวยไม่เลิกนะคะ คล้ายกันเลย เอาหัวออกมาแบ่งปลูกได้ ค่ะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ